พวงครับ พวงนม พวงนม จั่งมาย่างครับ มันสิมาหมัก หมักครับ หมัก ใส่เกลือลงไป ช้อนตักไอศกรีม ช้อนน้อย ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทราย ครับ ต่อไปอีก คราวนี้ก็คืออะไรครับ ซอสสิครับ โอ้ ชูรสตัวนี้ ขาวจานผ่าน นิดหน่อย บ่หลาย ปลายช้อน ไม่เยอะครับ ปลายช้อน แล้วก็ซอสปรุงรสลงไป ซอสปรุงรส ซอสหอย กะเอาครับ กะเอา บ่ต้องใส่แนวตวง กะเอานัวเจ้าของ เข้มข้นเลยสูตรนี้ เต็มๆ สูบ <laughs> นัวลึก นัวลึกลึก
ต้องบ่ทันได้ถามว่าได้เงิน ต้องบ่ทันได้ถามว่าได้เงินจั่งใด พอดีรถมันมาก็เลยอันนี้ เอาไปเฮ็ดงาน
รสแก๊สอ่อนๆ
ต้องเลยว่า โอ๊ย ได้บ่หลายดอก ที่นี่ก็หลาย ต้องเลยว่าสิ พอดีรถมา ก็เลยบอกแม่มารถมันก็รถอีกคันหนึ่งจะไปเลี้ยงหมาบอกว่ามัน
เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้ว เหลืองอุยหุยแล้ว เหลืองอุยหุย อุยหุย อุยหุยแล้ว
3430
ตั้งแต่เป็นหม้อต้ม แม่เราต้มนี่ เหลือง ออกแล้ว น้ำมันเยิ้มๆ ออกแล้ว
60 อ่ะ 60 อ่ะ ไปเยี่ยมม่วน
เออ แต่ว่าเดียวกัน ต้องมาเขากัน อันนี้เดียวกัน
<laughs> ใกล้แล้ว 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 ใกล้จะสุกแล้ว หมู่หนึ่ง หมู่เอาเขาก็ลงก่อน เอาไว้โดนก็นี่กับใหม่เด้
น่ะมันเอาลงไปเอา
ไปไม่เข้าโรงเรียน ไม่เข้าโรงเรียน ตื่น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  โอ้ เอ้ยมีพวย
แฮมกำลังเหลืองได้ทีนะ เหลืองดี เอาแฮมอีกหน่อย ฝั่งหนึ่ง แฮมฝั่งเดียว เอาอีกหนึ่งฝั่ง น้อยดี แต่มันเอาอีกน้อย
ว่าตื่นเลยนะ ว่าตื่นนะ มาแล้วเขาอยาก
เอาครับ นี่ได้ที่ สุก อันนี้ก็สุก นี่ก็สุก
เอาคงมาจักหน่อยนะไป
อ๋อ อีกครับ สุกอีกแล้ว
50 ไปชอบ 20 ยายโดดน่ะ
กำลังสุกครับ สุกได้ที่แล้ว กำลังจะได้ที่ สุกแล้ว จะสุกแล้ว สุก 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 ลดแก๊ส ผ่อนแก๊ส เตรียมตัวปิด
น้ำเจ้าวุฒิเขา เจ้าได้เจ้าละ 50 50
ปิดแก๊สก่อน
สองสามเจ้าอีก 100 หนึ่งก็ 7,000 เลย
ปิดถังแล้ว เหลือแต่หัว หั่นครับ สุกแล้ว ซอย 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 เสิร์ฟได้ครับ นี่ย่างครับ ย่าง อันนี้ต้มครับ นี่แจ่ว แจ่วขม แซ่บๆ เหมือนกันครับ แซ่บๆ เอาได้ โชค